การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ อุปกรณ์สำหรับการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ สารน้ำ ชุดให้สารน้ำ ถุงมือสะอาด สำลีแอลกอฮอล์ 70% เข็มแทงให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำส่วนปลาย อุปกรณ์อื่นๆ เช่น ถาดใส่อุปกรณ์ สายยางรัดแขน พลาสเตอร์ ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. ตรวจสอบความถูกต้องตามคำสั่งการรักษาของแพทย์ที่ระบุชนิดปริมาณของสารน้ำ 2. แนะนำตนเอง สอบถามชื่อผู้ป่วย ป้ายข้อมือ พร้อมอธิบายวัตถุประสงค์ของการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ 3. ล้างมือให้สะอาด ตามกระบวนการการล้างมือ 7 ขั้นตอน 4. เตรียมสารน้ำ ชุดให้สารน้ำ สายต่อเพิ่มความยาวของชุดให้สารน้ำ พร้อมตรวจสอบวันหมดอายุ ความผิดปกติของสารน้ำ 5. แกะฝาจุกพลาสติกออกให้เรียบร้อย ใช้สำลีแอลกอฮอล์ 70% เช็ดฝาจุก 6. เปิดชุดให้สารน้ำออกจากซองพลาสติก เลื่อนตัวเปิดปิดที่ชุดให้สารน้ำ ให้อยู่ในตำแหน่งที่สะดวกขณะปรับอัตราการไหลของสารน้ำ โดยต่ำกว่ากระเปาะประมาณ 1 ฟุต 7. ดึงฝาครอบส่วนที่อยู่ปลายแหลมสำหรับแทงเข้ากับขวดสารน้ำ แล้วแทงเข้าที่จุกขวดสารน้ำ ระมัดระวังไม่ให้สายส่วนปลายแหลมที่ถอดปลอกแล้วปนเปื้อนเชื้อโรค 8. ปิดป้ายแสดงจำนวนปริมาณสารน้ำ ยาหรือเกลือแร่ต่างๆ ที่ผสมในสารน้ำจำนวนหยดต่อนาที เวลาที่เริ่มให้ ช่วงเวลาที่ให้สารน้ำ 9. บีบกระเปาะพักน้ำให้สารน้ำไหลลงมาจากขวดเข้ามาประมาณครึ่งกระเปาะ แขวนขวดสารน้ำแล้วเลื่อนตัวเปิดปิดที่ชุดให้สารน้ำไหลเข้ามาจนเต็มสาย แล้วปิดไว้โดยไม่มีฟองอากาศในสาย 10. ตรวจสอบความถูกต้องของปริมาณสารน้ำอีกครั้งที่ใบคำสั่งการรักษาและบันทึกการให้ยา 1. นำเครื่องใช้ไปที่เตียงผู้ป่วย แขวนขวดสารน้ำที่เสาแขวนสูงกว่าผู้ป่วยประมาณ 3-4 ฟุต 2. ล้างมือให้สะอาดหรือใส่ถุงมือที่สะอาด 3. อธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจและจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สุขสบาย 4. เลือกตำแหน่งหรือบริเวณที่จะแทงเข็มให้สารน้ำ และรัดสายยางเหนือตำแหน่งที่จะแทงเข็ม 4-6 นิ้วด้วยเงื่อนกระตุก 5. เช็ดทำความสะอาดผิวหนัง โดยเริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วค่อยวนออกไปรอบนอก 2-3 นิ้ว 6. ถอดปลอกเข็มแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือข้างที่ไม่ถนัดดึงผิวหนังใต้ตำแหน่งที่จะแทงเข็มให้ตึง 7. การแทงเข็ม ใช้มือข้างที่ถนัดจับเข็มหงายปลายตัดขึ้นด้านบน แทงเข็มเข้าตรงด้านข้างของหลอดเลือดหรือตรงหลอดเลือด โดยจับเข็มในลักษณะที่คว่ำมือ แทงเข็มทำมุม 15-30 องศากับผิวหนัง แทงเข้าผิวหนัง และลดระดับองศาจนขนานกับหลอดเลือด เมื่อเห็นเลือดเข้ามาในหัวเข็ม ให้หยุดการเคลื่อนเข็ม แล้วดึงแกนโลหะที่อยู่ด้านในออกพร้อมกับค่อยๆดันเข็ม แล้วดันพลาสติกส่วนที่อยู่ด้านนอกเข้าไปทีละน้อยจนสุดเข็ม และแกนในจะค้างอยู่ที่หัวเข็มก่อนแล้วปลดสายยางที่รัดแขนออก 8. ต่อชุดให้สารน้ำที่เตรียมไว้กับหัวเข็มแทนที่แกนในที่ถูกถอยออกมา โดยใช้นิ้วก้อยของมือข้างที่ไม่ถนัด กดที่หลอดเลือดที่อยู่ห่างจากปลายเข็มเล็กน้อย ใช้นิ้วชี้และหัวแม่มือจับที่โคนเข็ม ส่วนมือที่ถนัดจับแกนในดึงออกแล้วนำส่วนปลายของชุดให้สารน้ำต่อกับหัวเข็ม 9. เลื่อนตัวเปิดปิดที่ชุดให้สารน้ำเพื่อให้เลือดที่ค้างที่เข็มไหลกลับเข้าไปในหลอดเลือด 10. ปิดตำแหน่งที่แทงเข็มด้วยพลาสเตอร์และติดแสดงวันที่แทงเข็ม และจัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสม 11. ปรับอัตราการไหลของสารน้ำตามแผนการรักษาของแพทย์ 12. อธิบายการปฏิบัติตัวขณะได้รับ IV Fluid ให้กับผู้ป่วยได้รับทราบ 13. เก็บของให้เข้าที่ให้เรียบร้อย 14. ล้างมือให้สะอาด 15. บันทึกในรายงานได้ถูกต้อง